แต่เมื่อกี้เราไปที่
เป็นจุดกลางเต็นท์
จุดกลางเต็นท์นะครับกลางค่ำกลางคืนก็มากางเต็นท์นอนได้งูเงือเต็มไปหมด
<laughs> รู้ได้ไง
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไปนอนมาแล้วแต่ไม่ใช่ที่นี่
ที่ไหน
ที่อื่นมีงู
ที่นี่อ่ะ
มีเสือสิงโต หยอกหยอกไม่มีนะ
พูดถึงน้ำเนี่ย
ทำไมครับ
ช่วงนี้น้ำมันไม่ค่อยมีผมก็ทำให้ผมนึกถึงปี 54
นึกถึงเลย ปี54ช่วงนั้นน้ำท่วม
ช่วงนั้นน้ำท่วม
เป็นยังไงฮะ
น้ำทั่วไปเนี่ยมันจะขึ้นใช่ไหมแบบขึ้นมาถึงหน้าอกเลย
อ๋อ
น้ำบ้านคุณขึ้นไหม
ขึ้นครับ
อ๋อน้ำดีหน้าบ้านผมไม่ขึ้น
อ๋อไม่ขึ้นน้ำไม่ขึ้นถึงหน้าอก
ไม่น้ำไม่ขึ้นขวดละ5 บาทเท่าเดิมถ้าขึ้นผมก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีครับเฮ้
ผมไม่อีก
มีอะไรฮะ
พูดถึงน้ำเนี่ยปี64เหมือนกัน
ทำไมฮะ
เอ้ย54
54 54
64ไปแล้วปี54เหมือนกัน
ทำไมฮะ
บ้านอื่นเนี่ยเขาท่วมแค่ใต้ถุน
ของคุณนะ
บ้านผมนี่ไม่ท่วมใต้ถุน
ไม่ท่วมใต้ถุนก็คือไม่มีน้ำเลย
ไม่ท่วมถึงหลังคาเลย
เย้
โอเคได้